น้องพืชมันรักหนุ่มตัวนี้เกิด แต่ก็จะแต่ปก
เอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกบัดนี้เนาะทางสร้างเพิ่น ทางนี้ก็ก่อจำแล้วทางนี้ก็ก่อจำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง คือจัง เบิ่งคือเฮือนแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะปาโต คักปานหยังบัดนี้ งามอีหลีเฮือนประตูนี่เนาะ
โดย
สบายดีประตู
ตอนนี้
ยังอีกละบาดนี้
เข้าเลยนะ
<laughs> เอาแหละสารได้จักรอบแล้วดิฮะ
ทีนี้มันพิษมากหมด
พื้นใหม่บ่ดิ
โดย
โอ้ยสารแล้วสารอีก <laughs> มันผิดบ่
เออ
มันเป็นได้น่ะ
อ๋อมันลายอำมันพิษเลยบางหมดเลย แปลงบ่ได้เลย
<laughs> เพราะก็เคยได้ยินเขาอยู่ครับได้อำนะครับว่าคือเขาผิดน่ะต้องได้บ้างมันได้บ้างใหม่ไปเลย
หมดเลย พอแหก นอนตื่น
มันบ่จ่อยกันบ่
โดย จนนอนตื่นยังจะได้ใหม่อีก
กินนี่นอนคิดว่ากินนี่น่ะ
เออเราคิดว่า
โอ้
ได้ คือเพิ่นเฮ็ดที่เขาเนี่ย
เนาะสองเต็งสามหน่อย
เอ
เนาะสามเต็งสองนะว่า
อย่อ
เนาะสามเต็งสอง
เต็งสองเต็งสามเต็งสี่
เออ
มันถึง ปะไว้ตัวนี้เต็งสองเต็งสามสี่ห้า
เออ เออเต็งสาม
พระนี่พระห้าหกเจ็ดก็มีโอ้ยพระไรวะ ก็ไปกินเออเขาเลยว่า
<laughs> มากไม่อีกว่าดิ
มาเฮ็ดใหม่อีก้
โอ ย บ่ว่าแต่ละอื่นได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผิดพลาดกันเบิดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เออผิดเข้าก็ผิดพลาดแก้ใหม่อีก สารบ่ถือก็ได้สารใหม่อีกเพราะว่ามันจะมีลายมันอยู่เด้นี่ นี่
มี
มันจะมี ลาย
มีหลายหลายอำเป็น
ตัวนี้เป็นลายอำเพิ่นนี่ลายอำนี่มันจะเป็นจังซี่ตัวนี้ลายเวียนตัวนี้
เออ ชอบ ลายเวียน
ตัวนี้ลายตรงลายยืนนี่
ลายยืน
แล้วก็ลายเวียนอีกลายขางกระแตนี่
นี่ข้างกระแต
มันมีเรื่องลายของเพิ่นอีกได้
ได้เด้
<laughs> ไผพาเฮ็ดตะกี้เนี่ยบ่ประตู
พอเฮียนแต่เป็นบ่าวไปอันโรงเรียนมาพุ่นเลยกับอาจารย์มัน
เออ
ดุอีเลยพอติดกับลาวฮะ เป็นหมู่นำคนเฒ่าพอว่าหั่นนะ พอสิเป็นล่ะ
บางสร้างเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวหนังสือก็ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะคัก
เป็นพอก็เป็น ยากเอาอยู่ปุ้มเป็นหาเป็นหกเป็นเจ็ด
สันน้องสายฝนบ่าวแสนสิก็ยังได้เนาะ เฮ็ดหนังสือเนาะ
ได้หมด
<laughs> เก่งได้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอันทางสร้างเพิ่นก่อนเพิ่นว่าสิตั้งประตู ว่าซั่นนะเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โต ก็จำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปดูทางนั้นต่ออีกบัดนี้ทางสร้างเพิ่นก็ ใหญ่มาทางนี้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ไวอยู่เด้นี่เนาะแล้วนะมื้อแลงนี่เนาะ ก็ทางนี้ก็ปิดเรียบร้อยทางนั้นก็ทางนี้ก็ก่อ เฮ็ดไปเรื่อยๆอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เท่าจอดแบบเดียวกันพี่แหละ โอ้เบิ่งคือเฮือนแล้วแล้วบาดเบิ่งทางหลังนี่ <laughs> ประตูให้ประตูไปหาอันชวนเอาดินทรายแถวพุ่นเด้อมาไปอันนั้นเด้อ <laughs> ไปมาอัน โบกนี่เด้อประตูเด้อ ชวนเอาจากกันช่องรถไทยชาวรถไทยดิ พออยู่บ่เนาะ <laughs> คือบ่เนาะเห็นบ่ ไปหาชวนเอาดินทรายเอ้ยมาไปโบกนี่เด้อกับเทพื้นเด้อ
ดินทราย
เออ
เอาตอนเจาะดินทรายเว้ย
เออ
มันก็เต็มข้างเนาะ
<laughs> มีอยู่บ่ล่ะดินทราย
เอาตามทางรถนี่แหละมี
มันได้อยู่บ่
ได้
แม่นบ่
น่าไปเจน
เออได้ดีบ่
ใส่รถไทยหุ่นและผู้ตังเอาอยู่ผู้
เออ
เต็มคันรถไถก็ คือบ่เต็มบ่เนาะ
เออ บ่มันเป็นทรายแบบไหน
ไป
หืม
ใช่แบบ ธรรมดานี่
ทรายนี่บ่
เด้มันเป็นคือทางเขาเด้ใช่คือทางเขา
อื ม
เอาได้ติเนาะ
เอายังสิเคิงอยู่เนาะ <laughs> เอาได้อยู่ยังสิเคิงอยู่ เอามาไปได้ก็มันก็ยังเฮาก็ยังจะเอาแงงมาเคิงเอาอยู่ <laughs>
อีกแต่ เนี่ยคือมาดงด้วยแต่ คงได้ ตั้งคงกะ ไม่ได้จ้ะ เออไปเลยตั้งกะ แต่ให้เดินรุ่นอย่าไป
ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็พวกตนให้
เอามาสั่งมาอีกรถหนึ่งรถใหญ่ เพื่อเทพื้นแล้วก็โบกนำ บ่หยอกซื้อน้องเอ้ย ว่าสิไปเอาดีเนาะเห็นว่าก็ได้
ก็ไปนี่นะ
<laughs> เนาะเอาหยอกก็สิไปดีป่านนี้โอ้ย <laughs> จริงจังแท้นี่เนาะโอ้ยเอาหยอกชื่อกะพอแก้ฮ้อนนะ
ไปเลยนะ
<laughs> เออ
ตุแลบไกลไปยาเมืองฮะเนี่ย
<laughs>
วง แต่วงมึงมีวะอ่ะ
เออ ก้อนหนึ่งเนาะ ใช้ลองตั้งเทียบๆเบิ่งอยู่อะเอาวงมาตั้งเบิ่งอยู่
นี่ดู
ต้อง
เฮ็ดอ่ะ
ต้องเอาวงมา
แล้วก็ตวงก็
ต้องเอาวงมาตั้งเลยเด้ถ้าเฮาก่อ
ตั้งวงเลยเด้อ
อืม
ลองเบิ่ง
อืม
บ่ได้รอบกันแท้เลย
ต้อง ตั้งใจเลยเด้อเนาะ
ว่าสิทาง
อืม
ใช้มือนี่สิ
อืมใส่นี่แหละใส่แบบนี้แหละแต่ว่าเบิ่งก่อนน่ะนะ
ตั้งก็ใช้ไปที่ วงตัวนั้นคือกันดิ
อันนั้นถามว่าบ่ได้มันสิเหมาะกันวะ
เออเดี๋ยวเรามาเทียบเบิ่งก่อนน่ะนะเอาวงมันมาเทียบเบิ่งก่อนก็ได้อืม
เรื่องกลาง กลาง ก็ได้ ก็
เอาวงกบมาตั้งเบิ่งก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ก่อไปนำให้มันแข็งไปนำมันก็จั่งสิก่อได้หลายพี่น้องเนาะมันถ้ามันบ่แข็งก็ย้านมันโยด นี่คือสิได้แหละตอนนี้ก่อแต่เช้าพุ่น จำแล้วพวก สองข้างเอาพี่น้อง ยังข้างนี้บัด ยังข้างเบื้องนี้
กิน
เรื่อง
กินนะครับ อย่าเอาประตูกันเนาะ ได้ป่ะ ตั้งประตูกันเนาะอยู่
อ๋อบง 80
เรื่องจะ เรื่องบาล ละดอก
ก้อนหนึ่งมันยาวลองตั้งเบิ่งลองเทียบเบิ่งก่อนก็ได้
แล้วเพียเอเดือนเลย นั่นทันที
ตั้งไว้นี่
อีกแล้ว
นี่ ลงมาข้างนี้เนาะบัด เบิ่งก่อนเด้อ
ดูเจาะดู
คือคันเต คือน้ำมันนำ
ที่นั่นมันหนำอ่ะ
ได้ก็
ก็
ปู มา
มันเซิง
ไปยายเจาะ
บ่ได้เซิงกันว่ากับปองเยี่ยมเนาะ บ่เซิงอยู่เด้อเนาะแต่มันอยู่กลางเนาะแต่มันอยู่ขอบเลยเด้
น้องพืชมันรักหนุ่มตัวนี้เกิด แต่ก็จะแต่ปกติ
คือแล้วก็
ครับ
นะ
ก้อนหนึ่งแหละมันจัง
คือตั้งแก่กันเลย
ตั้งติดเสาเลยกันถ้าว่าสิตั้งติดเสาเลยมันบัดบ่นั่นเนาะ
บ่
มันบ่งามเนาะ เพราะว่าตัวนึงก็สิไปข้างนี้อีกสำนี้พอดีอันก้อนหนึ่งคนนี้ก็ก้อนหนึ่ง มันจังก่อง่ายเด้ครับเฮาจังว่าเฮาก็บ่ได้ตัดอีกเนาะ อย่าลืมเอาเหล็กตะปูฉะนั้นไว้สร้างเด้อเฮาก่อเฮาหยังเอาตะปูตอกใส่ข้างมันจังยึดไว้อะนะมันจังบ่ มันจังบ่ขยับ
ตะปูคือจุดแต่
บ่ติดกับวงกบอะนะ ตอกใส่กับวงกบน่ะมัน ยึดกัน เป็นประตูห้องมานี่ก็ประตูห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
Sạc được. จึงแก่ไปลูก
Thank you. ไป
ไปนะ เป็นโอ้ไม่ใหญ่ปาก
โอ้คนมาแต่ไทยหลายเนาะ ขายปุดปิดปุดปิดพี่น้องเอ้ย เออ แสดงว่าคนไทยบ้านนี่ก็ไปไทยหลายพอสมควรนี่เนาะ
เตะมือมือไม่เตะมา ยังไง
อยู่นะมองนะ
ยังไง แต่มูลตะกุย
ไปเหยี่ยวไปเหยี่ยว ตัดว่า
ข้างนี้ก็ประมาณ3ก้อน อันนั้นก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บนหมด กี่ตัวอย่างนะ
มันหน่วยไปบ่
เฮ้ยมันบ่ได้ใช้อันนี้บ่ <laughs> อืม
แนวเรือ ตึงโจ๊กนี่นะนี่เป็นเนื้ออังกฤษปอกนั่นเกี่ยวกับ
บงหนึ่งกะตั้งอยู่เฮียงกันเนี่ยเนาะ
แม่
ตั้งข้างนี้แจนี้ แนวมาเบิ่งมามันจะงาม มันเฮียงกันเด้
น้ำซอยแซงดู
อากาศร้อนเนี่ยพี่น้องมันก็ได้เนาะ โอ้ได้บ่เนาะ ข้าวนี่
นี่ละ
ฮะ
นี่ละ
มาแล้วมาอีกอยู่บ่จักอะ
บ่สุดแล้ว
<laughs> คือว่ายังว่าอีกอยู่นะ
สุดแล้ว
ถึงได้บาดนี่ จักรอบแล้วนี่
สองรอบ
สองรอบ โอ้ดูอากาศจังบ่ร้อนแท้ บ่ได้อยู่เลยพี่น้องเนาะ ยังน่ะยำยังประตูน่ะ ฮะ ยำ
ใจมันยังบ่แหลก
ยำนะ โอ้ย จังหน่อยก็เมื่อป้าได้จังหน่อยนี่
โดย เบิ่งหุ้ยบ่
หืม
บุญสงกรานต์นี้บ่ได้จังสิมาเนาะ
โอ้ยังบ่ได้ฮอดจ้ะ
บ่ยัง
ไอ้ห้ามื้อพู้
บุญสงกรานต์ได้
เออ หลายมื้ออยู่ มาคือเก่าแล้ว
เออมันก็เป็นไปผู้เดียวมันตกพาลง
เป็นจังดอกไปผู้เดียวกัน ไปผู้เดียวขี่รถอยู่คือเก่าไปสองคนก็ขี่รถคือเก่า
พอไปนำละ เป็นหมู่
ไปบ่ล่ะ
ไปแล้ว
เอ้ย
ยันหักคือนั่นจ้ะ
หาอยู่บ่
ยันเมารถดูที่พอ ทุ่มเลย
สร้างมันก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องมื้อนี้ก็เนาะเพิ่นพอเพิ่นก่อนี่ก็จำได้เด้นี่เห็นบ่
โดย
ตั้งบ่แก้วก็งามเลยข้างข้าง เนียบเลยเนาะ แล้วเชยผู้โดยบาดนี้ คือเฮามาแนเบิ่งข้างหลังเนาะ ให้เพิ่นอ้อมเบิดแหละ ถือว่าเพิ่นแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่
ยังไปทารูปอันนี้ขาวอีกเนาะ
ฮะ
ยังมีรูปอีกเหรอ
เออ
ลูกกวาดแบบนี้เนี่ย
เอออันโบกกันแล้ว ประตูกับน้องสิเพิ่นไปหาตักเอาทราย
ได้
ให้มันพอ
พอจะมีหาเลยเนี่ยลูกเห็ดก็พอเสร็จแล้ว
<laughs> อ่า
มันก็จะคิดรถให้ยังไงเขาจะถอยได้แล้ว
<laughs> เออไหวอยู่บ่แหละ
ได้
หลายรถได้
ตอนนั้นแหละทำรอนะ
เออ อืม บ่พอง่ายดอกประตูเอ้ย เอาหยอกซื่อประตูเอ้ย มันก็ได้สร้างมา
เอาไปเฮ็ดเองไปเฮ็ดเองเยอะลูก ให้ไป
ผู้ใดว่าซั่นกลับขึ้นมาอีกรอบหน้าก็สิสั่งทรายมาให้บัดนี้
โอ้ยใส่สนิทก็ได้โอ้ยเศร้า ได้แล้ว
มันบ่พอครับว่าบ่สั่งมาอีกน่ะ
พอก็หาคอยเอาเลยเห็นใส่เพิ่นเขาปะทางนี้คันมาแบบนั้นคันมาแบบเขาพดเนี่ยให้ลงไปชีพเลยนั่นแหละ
บ่พอ
พอแล้วดินชายเขาได้แล้วดินชาย
บ่นี่นะดินทรายตัวนี้มันบ่พอ
จริงป่ะ
เอาให้สั่งมาอีกรถหนึ่งเพื่อเพิ่นโบกเพื่อเพิ่นเทพื้นอีกเด้ ให้สั่งมาอีกก็ได้ ผู้ใดกลับขึ้นมาอีกมันรอบหน้าผู้ใดบ่ใส่สั่งมาให้เด้อ
โดยโดย โดย โอ้สวย แต่พอไปเอามันแล้วเนาะพอดี
หือ
ขุดมันแล้วเนาะ
บ่เราบ่ได้ไปแล้วเมียเราบ่สบาย
เออ เออคือ อืม
แล้วก็เมื่อป้าประตูแลไปหน่อยเมื่อแต่เว้นได้มื้อนี้
โดย
ก็ทางสร้างเพิ่นก็บ่ได้มีหยังเพิ่นเอามื้อนี้ก็เนาะเพราะว่า
ดีใส่เอ้ย
มีแต่ก่อให้มันจำเท่านั้น เพราะว่าวิธีตั้งวงกบวงหยังก็บอกเพิ่นแล้วบอกให้ตั้ง
โดย ใส่แก้วใส่แก้วเนาะเพื่อนจุนั้นเขาใส่ไป อิงตั้งว่าผู้มักหมักมันเป็นแถวใส่ ไปบ้านนี่บ้านสองใส่เป็นแถวนะ
ไผ ไผ
เป็นแถวเป็นแถวตัว
ใส่หยังเป็น
ไปวางไปวางไปวางไป
ใส่หยังเป็นแถว
แก้วหน้าแก้ว
เออใส่แบบนี้ใส่ให้มันเพียงกันกับวงกบมันก็งาม
นะ คักแล้วนี่จ้ะ
ใส่แบบนี้ก็งามใส่ทา
คักแล้ว เป็นสาม
นั่นก็งามพี่น้องเนาะ FC ก็บางท่านเพิ่นก็ว่าเออใส่แบบนี้บ่งามเนาะมันก็
สามเนาะ โอ้คัก
มักคนละแบบเลยพี่น้องเนาะ
มันยำฉันแล้วหมดฉันแล้วมันก็งามนะ
มันก็ ถือว่าสุดแล้วนะส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
แล้วแต่ความมักความชอบเนาะ
นี่ก็
ความคิดความเห็น
100 ปีก็ยังอยู่ อยากกระดูกเปื่อยหมด
บาง ท่านเพิ่นก็ว่าอยากให้ตั้งแบบสามเหลี่ยมที่นะ
โดย
ตั้งแข้งเอาสินะบ่ให้ตั้งตรง เอาตั้งตรงอะมันสิเลย
เออ
หลังวงกบแล้วมันบ่งาม
เออบ่งามแล้ว
อันนี้มันพอดีกับหน้าหลังวงกบเลย
โดย
สามตัวนี่
พอแล้วก็เอาแล้วพอดู
ถ้าว่าเราตั้งแข้งนี่มันสิเลยออกเลยพี่น้องเนาะ เลยออกแน่นอน
บ่เปลือกบ่เลือกข้าวแซน อะไรหมดนี่
เลยออกแน่นอนถ้าว่าเราตั้งแข้งเพราะว่ามันบ่ได้จำกันเด้ อันนี้สิมีวางมันอีกเด้
คือคำๆอยู่คนอันนึงผักอันนึงมันตายมันผมขัดก้อน
มันร้อนเด้
เออหอน
มันร้อนนะมันคันเรา
เออ หดนี่บ่ได้แล้วก็บ่
คันเราบ่รดน้ำดีบ่ได้ดอก
พูดแล้ว บ่ได้ตาย
แหยามนี้อะปลูกหยังมันก็ยากโอ้โหมันบ่แม่นยามฝน
เอ้ย เฮาปลูกเอามาน้อยปลูกได้เฮาหดนี่มันบ่ได้
อืม อืม
พอหดนี่แต่เมื่อ3มื้อพุ่นจงพอสิเป็นไข้อยู่ว่ายัก
ทุนเจิงเท่านั้น
ไปหดได้อยู่ทำ เฮาพอดี
อืม
สงสารมันหดไว้แล้วให้มันเป็น
อืม
ซื้อมาแล้วเนาะ
โอ้ธรรมดาแน่เนาะ
มันกินมากินหยังเรา
เพิ่ นซื้อมาให้เราแล้วเราก็ต้องรักษาให้มันได้เดะ บ่แม่นสิว่าเอามาขอมาซื่อๆเดะประตูเอ้ยเสียเงินเด้
นั่นแหละเสียเงินเลยล่ะไอ้ก็บ่ตีกันพอคนขึ้นเลยเอาพอใช้อาหารช่องเชือไปเอามากูอยู่นั่นได้
โอ้ บ่แม่นว่า
ว่าโรงแรมมาอยู่ป่าพุ่น
เราเฮ็ด
ว่าเนี่ยก็จำกระเพาะนะ
เพิ่นซื้อมาให้เราเสียเงินเสียหยังเราก็ต้องรักษาไว้
เออ แล้ว
บ่แม่นสิว่าได้มาซื่อๆเดะ
เวลา ตาจะกันใกล้ได้เด็กงานน่ะ เด็กแรก
ต้องรักษาไว้
ฮะ เด็กแรก นี่ก็
พอสิ
บ่หยังดอกเพื่อเราเองนี่แหละต่อไปก็เรานี่แหละสิได้กินเราปลูก
เออพอสิไปเอาตอนแรกมันเนาะพอเอาขี้ควายมาใส่
อา
พอเอาขี้ควายไป แบบเอาตัวพุ้นๆเนาะ เอาใส่ดินเอาหดใส่มันจึง มันได้ มันจะไปเปื่อยมันง่าย
อา
บ่เปื่อยอันนั้น แล้วก็สิเคยสอน ผู้เฒ่าเลยก็ บ่ฮู้บ่ถาม ถามก็บ่จัก
อืม อืมร้อนๆ ไปซะพี่น้อง
ฮ้อนฮอดอาทิตย์แดดจังซี่แหละ
เตรียมได้บ่ซั้นก็สิเตรียม เริ่มสิกลับบ้านพ่อแม่พี่น้องแล้วบัดนี้
โดย
มื้ออื่นก็ฟังเบิ่งก่อนมาบ่ได้มาก็เดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะ
แล้ว โดย
บางเทื่อก็
มือนี่
รอฟังเบิ่งพี่น้องเนาะ
พอ
บ่ได้มามื้ออื่นก็มื้อฮื้อ
โดย
สิมา
อย่างเขานี่ละ
อา
เขามีแล้วก็
เพราะว่าก็เวียกเพิ่นเราก็บอกไว้เบิดแล้วเดะ
เอาแต่
อืม
อันลูกบอกให้เพิ่นแล้วก็สิเฮ็ดเอง
อืม
ก็มีก็
เอ้ายังอันนี้เนาะจัก
ได้ มาก็ละบ่
โอ้ย อยู่พี่เลยเนาะ
อืม
แต่ละวนอยู่พี่น้องเอ้ย
มันไม่พระเจ้ามันอะไรคนนั้นที่พระเจ้ามัน
มาอยู่นี่เลยเนาะ
อืม
ไปซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางบ่แสนสิได้ลำลาไปก่อนบัดนี้
อืม
เนาะไปเด้อประตูเด้อ
อ้าวอ้าวสวัสดีลูก
กลับปะพอ
ตายเลยลูกเอ้ย
ปาก่อนบัดนี้
ดีไม่ให้
ฮ้อนแหลดๆเลยบัดนี้เนาะ3 โมงเลยพี่น้องเอ้ย
ทำลูกเนอะ
เออ มันเริ่มแบบว่า
เออ
เริ่มบ่ค่ำไวเนาะบัดนี้เนาะ3
เออ
โมงยังเว้นอยู่พี่น้องเอ้ย ไปขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันใหม่
หักตัวอืม